สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอภิชาดาสร้อยแสง ในบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราทราบกันไปแล้วว่า วัตถุหนึ่งชิ้นสามารถแยกออกเป็นวัสดุย่อยๆได้หลายชนิด และสามารถนำวัสดุที่แยกย่อยออกมานั้นนำไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น กำแพงอิฐ แยกออกเป็นวัสดุย่อยๆได้คือ ก้อนอิฐ และนำก้อนอิฐไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ เช่น ทางเดิน อ่างน้ำสำหรับเลี้ยงปลา แต่วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของวัสดุ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเรานำวัสดุต่างๆมาให้ความร้อนหรือว่าให้ความเย็น นักเรียนคิดว่าวัสดุชิ้นนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตัวอย่างเช่น คุณครูมีไข่ไก่ ถ้าเรานำไข่ไก่ไปให้ความร้อนโดยการทอด เราก็จะได้ไข่เจียว ใช่ไหมคะ และคุณครูมีน้ำแดง ถ้าเรานำน้ำสีแดงนี้ไปแช่ในตู้เย็นช่องแช่แข็ง เราก็จะได้น้ำแข็งใช่ไหมคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้น คุณครูให้นักเรียนลองทำกิจกรรมลองทำดูในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์หน้าที่ หกสิบเอ็ด คุณครูให้เวลา ห้า นาที ก่อนที่เราจะไปทราบกันว่าการให้ความร้อนหรือความเย็นกับวัสดุนั้นจะเกิดอะไรขึ้นและจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ นักเรียนทราบหรือยังว่าความร้อนคืออะไรและความร้อนมีผลต่อวัสดุอย่างไร คุณครูให้เวลาคิด หนึ่ง นาที ความร้อนคืออะไร ความร้อนก็คือพลังงานรูปหนึ่ง ซึ่งสามารถถ่ายโอนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ หรือถ่ายโอนจากวัตถุหนึ่งไปยังอีกวัตถุหนึ่งได้ เมื่อวัตถุมีความร้อนสะสมอยู่ ก็จะทำให้อุณหภูมิของวัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่าการทำให้ร้อนหรือการทำให้เย็นนั้นคืออะไร มีอีกหนึ่งคำที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันก่อน นั่นก็คือคำว่าอุณหภูมินะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าอุณหภูมิคืออะไร ใช่แล้วค่ะ อุณหภูมิเป็นค่าหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการบอกปริมาณความร้อนในวัตถุ นั่นก็หมายความว่าถ้าวัตถุนั้นมีการสะสมความร้อนไว้มากนะคะ ก็จะทำให้อุณหภูมิของวัตถุนั้นสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้วัตถุนั้นร้อนนั่นเอง แต่ถ้าวัตถุนั้นมีการสะสมความร้อนไว้น้อย ก็จะทำให้อุณหภูมิของวัตถุนั้นต่ำลงเช่นกันนะคะ แล้วก็จะทำให้วัตถุนั้นเย็นขึ้นนั่นเอง ในชีวิตประจำวันของเรามักจะพบเห็นหรือสัมผัสกับคำว่าอุณหภูมิสูงและอุณหภูมิต่ำ เราลองมายกตัวอย่างพร้อมกันสิว่า อะไรคืออุณหภูมิสูงและอะไรคืออุณหภูมิต่ำ คุณครูให้เวลา หนึ่ง นาที ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมาก ตัวอย่างอุณหภูมิสูง เช่น อากาศร้อนนะคะ และการรับประทานชาบูในหม้อไฟฟ้า หรือการอบไก่ให้สุกโดยใช้ไมโครเวฟ ตัวอย่างอุณหภูมิต่ำ เช่น อากาศหนาว ไอศครีม และน้ำแข็งนั่นเอง เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของวัสดุได้หรือไม่ หรือเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์พร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เนยที่มีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยม เมื่อนำใส่ลงไปในกระทะที่มีความร้อน เนยก็จะได้รับความร้อนหรือมีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะทำให้เนยนั้นมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป หรือละลายนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สอง น้ำที่มีลักษณะเป็นของเหลว เมื่อนำไปแช่ตู้เย็นในช่องแช่แข็ง ที่มีอุณหภูมิต่ำหรือว่าเย็นนะคะ น้ำก็จะมีอุณหภูมิต่ำลงหรือว่าเย็นนะคะ และก็กลายเป็นน้ำแข็งนั่นเอง การทำให้ร้อนขึ้นหรือการทำให้เย็นลงนั้นคืออะไรนะคะ การทำให้ร้อนขึ้นก็คือเป็นการทำให้วัสดุนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้น หรือการทำให้วัสดุนั้นร้อนขึ้น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การย่าง การต้ม การอบ การนึ่ง การเผา หรือการตากแดดนั่นเอ งนะคะ และการทำให้เย็นลงก็คือเป็นการทำให้วัสดุนั้นมีอุณหภูมิลดลง หรือวัสดุนั้นเย็นลงนะคะ ซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการคายความร้อนนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีเช่น นำวัสดุไปแช่ในตู้เย็น หรือนำวัสดุไปแช่ในช่องแช่แข็ง นะคะ และสามารถนำวัสดุตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนั่นเอง ลักษณะของวัสดุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากการทำให้ร้อนขึ้นหรือการทำให้เย็นลง มีลักษณะอะไรบ้างนั้นมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น สี กลิ่น รสชาติ ลักษณะหรือรูปร่าง และเนื้อของวัสดุนั่นเอง ตัวอย่างเช่น หมูปิ้งนะคะ นักเรียนคนใดเคยรับประทานบ้างยกมือขึ้นนะคะ หมูปิ้ง ลักษณะสีของหมูก่อนที่จะนำไปปิ้งใช่ไหมคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ แต่เมื่อหมูได้รับความร้อนหรือมีอุณหภูมิสูงขึ้น สีของหมูก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ และลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปอีกนั่นก็คือมีกลิ่นที่หอมขึ้น และมีรสชาติที่เปลี่ยนแปลงไป ลักษณะรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไป และเนื้อของหมูเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงของวัสดุที่เกิดจากการทำให้ร้อนขึ้นหรือการทำให้เย็นลงนั้น ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ มีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ ประโยชน์นะคะ เช่นเรานำดินเหนียวมาทำเป็นวัตถุต่างๆ หรือภาชนะต่างๆ เช่นนำมาทำเป็นก้อนอิฐ นำมาทำเป็นแจกัน นำมาทำเป็นโอ่งลายมังกรนะคะ แล้วนำภาชนะต่างๆเหล่านี้ไปเผาด้วยความร้อนเพื่อทำให้แข็งตัวนั่นเอง นี่ก็คือประโยชน์ของการทำให้ร้อนขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นโทษนะคะ เช่น เรานำอาหารที่ร้อนจัดใส่ลงไปในภาชนะที่เป็นกล่องโฟมนะคะ ความร้อนจากอาหารเนี่ยก็จะทำให้โฟมเกิดการละลาย แล้วเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรานั่นเอง
ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม นักเรียนลองบอกครูซิว่า ภาพใดเป็นการทำให้ร้อนขึ้น และภาพใดเป็นการทำให้เย็นลงบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นการทำให้ร้อนขึ้นโดยใช้เตาไมโครเวฟ ภาพที่สองเป็นการทำให้ร้อนขึ้นโดยใช้แสงจากดวงอาทิตย์ ภาพที่สามเป็นการทำให้เย็นลงโดยนำไปแช่ในช่องแช่แข็ง ต่อไปภาพที่สี่เป็นวุ้นหรือเยลลี่ เป็นการทำให้เย็นลงโดยตั้งทิ้งไว้ให้มีการคายความร้อน ต่อไปภาพที่ห้าการตากปลาโดยใช้ความร้อนจากแสงดวงอาทิตย์ ต่อไปภาพที่หกแกงจืด ก่อนที่เราจะนำไปรับประทาน เราก็ต้องตั้งทิ้งไว้ให้เย็นลง ก่อนที่จะนำไปรับประทาน ต่อไปภาพสุดท้าย เทียนไขที่มีการละลายโดยการได้รับความร้อนจากไฟนั่นเอง
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วว่าการทำให้ร้อนขึ้นหรือการทำให้เย็นลงนั้นมีกระบวนการอย่างไร ให้นักเรียนลองไปทำกิจกรรมในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ หน้าที่ หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด เลยค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เขียนชื่อ พร้อมทั้งถ่ายรูปส่งคุณครูได้เลยค่ะ ชั่วโมงหน้าจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้นให้นักเรียนรอติดตามคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ